สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ผู้บริหารอินซีสกายหรือคุณเสฟุกนะครับ วันนี้เป็นการเปิดรายการของเราครั้งแรก
ครับผม
ซึ่งเป็นรายการคนกลัวผีนะครับ วันนี้แขกรับเชิญนะครับก็คือคุณ Bosstatee นะครับ
สวัสดีครับผม
จากช่องของ Bosstatee นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เขาจะมาเล่าเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
อ่ะสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวผมมาเกริ่นเรื่องก่อนนะครับผมอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่าบ้านหลังสุดท้ายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผม อ่าเป็นนามสมมุติของ ตัวละคร
ครับ
นะครับผม มีชื่อว่าคุณโอแล้วก็ เจ แล้วก็นัทครับผม
อืม
โอเจนัทเนี่ยเป็นเพื่อนด้วยกันนะครับ สามคนนี้เขา เขาเกิดมาในที่ อ่าเป็นชนบทนะเป็นชนบท
อืม
แล้วเขาก็โตมาพร้อมกันนะครับ อ่า เขาก็ คิดว่าอยากจะ อ่าหารายดงรายได้อะไรเงี้ย
อืม
ด้วยกันเขาก็เลยคิดว่า เรามาอยู่ด้วยกันดีกว่า
อืม
นะ อ่านะครับ ก็ ผ่านไป ประมาณเกือบยี่สิบห้าปีแหละ ยี่สิบยี่สิบห้าปีประมาณนี้ โอเจนคุณโอคุณเจคุณนัทเนี่ย ครับเขาก็ มีบ้านอยู่ เขาก็แบบว่าทำงานมาตั้งแต่เด็กนะครับ โอ้ ทำงานมาหนักมาก จนเขามีบงมีบ้านอยู่นะครับผมเขาช่วยกัน เขาช่วยกันทำมาหากินครับ
เออ แล้วเรื่องนี้นี่คือเกิดในจังหวัดไหนเหรอครับ
เป็น จังหวัดชลบุรี
อ๋อชลบุรี
นะครับ
แต่ไม่ขอระบุเออสถานที่นะครับผม
ครับผมอ่า เขาอยู่ด้วยกัน มีความสุขมากครับในทุกๆวัน
อืม
<coughs> เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาไปด้วยกันตลอด เขาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
อืม
ไปทุกที่ไปไปด้วยกันนะครับ งานเงินนี่เขา คือได้ได้ที่เดียวกันเหมือนกันหมดนะครับผมทำงานเหมือนกันหมด แบบเดียวกันเลยนะ แบบ
อืม
เขาก็เริ่มสบายแล้วนะครับผม มีงานการที่ดี เขาเป็นเด็กอ่า ใน ชนบทนะครับ
อืมเป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
เป็น อ่าเขาขยันมากครับจน จนทุกวันนี้เขาก็พอมีกินนะครับผม
อืม เขาทำอาชีพอะไรครับ
พวกงาน เคยเคยเป็นพวกรับจ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
จนมาเป็นแบบว่าทำเป็นเกี่ยวกับบริษัทตัวเองอะไรเงี้ย
ขยัน
ทำพวกขายของ
แล้วเรื่องราวนี่คือเป็นไงต่อครับ
ออนลงออนไลน์
หลังจากนี้
อ่าเหตุการณ์ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับผม อ่าคุณโอ เป็น เอ่อเป็นคนที่เขาเรียกว่าไง เป็นคนเซนซิทีฟง่ายนะครับ โอเคนะ คือว่า <coughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับคุณโอเนี่ยเขา
อืม
ได้ประสบอุบัติเหตุแต่ว่ายังไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับผมก็คือ
อ๋อ
เป็นเอ่อเกี่ยวกับทางรถมอไซค์นะครับผม ทางมอไซค์
อืม
ตอนนั้นเขา ก็กินกินเหล้าสังสรรค์อะไรเงี้ยครับ
อืม
คุณคุณตอนแรกคุณโอคุณเจคุณนัทก็นั่งกินกันด้วยกันในบ้านเนี่ยแหละครับแต่ว่า พอดีว่าของมันหมดพวกลงพวกเหล้าพวก
อืม
สิ่งอะไรพวกนี้หมด เขาก็ ให้คุณโอ ไปซื้อ
อืม
โอก็ขับรถไปซื้อ แล้วตอนนั้นประมาณ เกือบเที่ยงคืนแหละ เกือบเที่ยงคืน
อ๋อ
ออกไปซื้อแล้วก็ ตอนนั้นคุณโอก็มีกึ่มๆเมา
อืม
นิดนึง ครับ อ่า แล้วก็ ตอนคุณโอ กำลังจะกลับบ้านนะครับ
อืม
เขาก็โดนรถชนเป็นอุบัติเหตุ
อ้าว
คือ รถมาจากไหนไม่รู้ชน แล้วก็ คุณเจคุณนัทนี่ก็ให้ทราบข่าวก็
อืม
รีบ พาไป รีบไปหาเนี่ยครับรีบขับรถไปหา
ที่โรงพยาบาล
ใช่ครับผม
อ๋อครับแถวย่านนั้นน่ะนะครับ
เขา ครับก็มีคนแถวนั้นเขาเห็นก็
อืม
พาคุณคุณโอไปโรงพยาบาลนะครับ
อืม
อ่า แล้วก็ เขาก็ได้พักฟื้นตัวอะไรเสร็จสิ้นก็ กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมในทุกๆวันครับผม
อืม
แล้ว เรื่องนี้เกิดกับคุณเจครับผม อ่า
อ๋อไม่ได้เกิดกับคุณโอ
ไม่ไม่ครับอันนี้คุณโอแค่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าคุณเจนี่ ถึงกับเสียชีวิตเลย
อ๋อ
ถึงกับเสียชีวิตครับ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันครับไป
อ่าอันนี้
เชิญครับ
อ่าคุณเจเขา เสียชีวิตเรื่องรถเหมือนกัน
อืมอืม
เกี่ยวกับเรื่องรถนี่อันตรายนะครับผม
เหตุเกิดยังไงครับ
คืออันนี้ก็ไม่ได้เมาเนาะเป็น เป็นเวลากลับบ้าน
อ๋อ
สามคนนี้เขาก็กลับนะแต่ว่า คืนนั้น กลับไม่ตรงกันงาน
อืม
คือแบบว่า คุณเจจะมีงานเยอะกว่า
อืม
นะครับก็ ให้คุณโอกับคุณนัทเนี่ยกลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวคุณเจตามไป นะครับ คุณโอกับคุณนัทก็โอเคนะเขาก็กลับกันมาก่อน
อื ม
นะครับ แล้วก็คือว่าคุณเจก็กลับบ้านตอนประมาณสามทุ่ม
อืม
ตอนนั้นเลิกงาน อ่า ก็ไออันนี้งานที่แบบว่า ลองไปหางานข้างนอกทำเขาเป็นคนขยันนะครับ
อืม
หางานนู่นนี่ทำไม่ได้แบบ ให้ ชีวิตสบายแต่ว่าตอนนี้คุณเจ
อืม
เป็นเอ่ออุสบปัตโอ้อุอะไรนะ
ประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุนะ อ่าประสบอุบัติเหตุครับทางรถ รถยนต์นะครับ
อืม
คืนนั้นเขาก็กำลังกลับบ้านนี่แหละครับปกติเลย ก็มีรถบรรทุก รถสิบล้อ
อ๋อ
มาด้วยความเร็ว
อืม
เร็วมาก
อืม
แล้วก็ได้พุ่งชนคุณเจ
อุ้ย
จน เสียชีวิตคาที่
แล้ว เกิดอะไรต่อจากนี้ครับ
ก็คุณ คุณนัทกับคุณโอเนี่ย ก็ได้ รู้ข่าวว่า คุณเจโดนรถชนจนเสียชีวิตนะครับ
อืม
เขาเสียใจมากเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันมานาน
อืม
อืม เขาก็แบบอืม ไม่รู้ว่าจะทำไงเขาแบบ ดำดิ่งลง แบบ ไม่รู้ว่าจะทำไงแล้ว
อืม
ก็คิดว่า บวช ให้เพื่อนดีไหม เพราะว่าเราก็อยู่กันมานานอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เขาก็คิดว่าจะบวชให้คุณเจนะครับ
ครับ
โอ้กับคุณโอกับ คุณโออะไรวะ คุณโอ
แต่ก็น่าสงสารเออ
ชื่ออะไรวะ
เออคุณเจอยู่นะครับ
ครับ
อืม แล้วเออเรื่องราวความหลอนนี่คือยังไงต่อครับ
อ่ะคุณโอคุณนัท ก็ คือว่าตอนนั้น คุณโอกับคุณนัทนะครับคุณคุณนัท ก็บวชอะไรกันเสร็จแล้วนะ
อ๋อ
แล้ว เขาฝัน ฝันเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ เขาฝันถึงคุณเจเข้ามาในฝัน
อืม
เขาบอกว่า ไปอยู่ด้วยกันกับกูไหม
อุ้ยขนลุกเลยครับท่านผู้ชม
กูไม่อยากอยู่คนเดียว
โอ้โอ้
คือเขาสองคนก็มาคุยกัน เรื่องคุณเจที่ได้เสียชีวิตไปนะครับ
ครับ
อ่ะเขามาคุยกัน เจอแบบเดียวกัน
อ๋อ
เจอแบบเดียวกันเลย
แปลว่าดวงตกดวงตกแน่เลยครับ อืม แล้วเกิดอะไรต่อครับ
แล้ว แล้วก็ เอ่อ คุณ คุณโอเนี่ย นะ <coughs> ก็ได้ไปไอ้นี่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเขาก็ได้สึกออกมาแล้ว เรียบร้อย ก็ไปทำบุญทุกอาทิตย์เลย ให้กับคุณเจ
อืม
นะครับ แต่เขาก็ทำงานกันอยู่นะ เออ แล้วก็ คุณโอกับคุณนัทเนี่ยก็แบบยังรู้สึกเศร้าเสียใจครับที่คุณเจได้เสียชีวิตไป
อืม
กับอุบัติเหตุครั้งนั้น
อืม
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณโอเนี่ยได้คืนหนึ่งคืนหนึ่ง คุณโอเนี่ยได้เห็นเงา เห็นเงาใครไม่รู้ในบ้าน เขาก็ถามว่าใช่นัทหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับ
อืม
เขาเลยเดินเข้าไปดู
อืม
ไม่มีใคร
แล้วเงานั้นใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ เพราะว่าเงาเป็นเหมือนร่างคนตัวใหญ่
อืม
แล้ว เอ่อ คุณโอเขาไม่ได้แปลกใจอะไร
อืม
แต่ว่าเขาก็เก็บเอาไปคิดนะครับว่าเงานั้นคือเงาอะไร ได้เดิน เขา เขาเดินผ่าน ผ่านสวน เอ่อ ห้องครัว
อ๋อของหัว
เดินไป แต่ว่าไม่ใช่คุณนัท เออ แล้วก็ไม่มีอะไร คุณนัทกับคุณโอก็เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทุกวัน ทุกอาทิตย์ ไปเยี่ยมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วฝัน ฝันคืนนั้น คุณโอเห็นคนเดียว
อืม
แต่คุณนัทไม่ ไม่เห็น
อืม
เขาได้ยินว่าคุณเจเนี่ย มากระซิบข้างๆหูเขาว่า ไปอยู่ด้วยกันกับกูเถอะ
โอ้โห
ลุก ด้วยกัน
แล้วตอนจบของเรื่องนี้นี่เป็นไงเหรอครับ
คือคุณโอแล้วก็ คุณโอกับคุณนั้นนี่ก็ไม่ได้เสียชีวิตอะไรนะครับ แค่คุณเจเนี่ยเขาแบบว่า เหมือนอยากให้เพื่อนอะเขาไปอยู่ด้วยกัน
อืมก็คือรักกันนั่นแหละตามภาษาเพื่อน
ใช่ ใช่เขาอยู่
อ๋อ
กันมาในชนบทเนาะ
อืม
มาอยู่ในชลบุรี
โอ้เรื่องนี้น่ากลัวน่ากลัว
เรื่องนี้ก็ ใช่เป็นเกี่ยวกับเพื่อน
อืมน่ากลัวครับ แล้วก็น่าสลดด้วยเออ
ใช่ครับ
ครับ ก็ถ้าใครชอบเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผม
ก็ ครับผม
เออถ้ามีอะไรผิดพลาด ผมก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอ ลา ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Goodbye.